เดี๋ยวแล้วคุณจะสู้ยังไงเนี่ย
อ้าวหันข้างดิหันข้างสู้
มันไม่โอ๊ย
ไอ้นุ่นมันโคตรผิวเลยอ่ะ
ติดแล้วมันเปียกขนาดเนี้ย
โอเค ราวัน เอาเลยเอาเลย ไอ้นุ่นหยับมาอีก เอาพลอยพลอยทำไมล่ะ เสียการทรงตัวไว้
พวกมึงนี่ไม่ไหวเลย
วันนี้ผมพาเพื่อนๆไปพูลวิลล่าที่หัวหินครับที่นี่ชื่อว่า Muse Villa หัวหินเป็นพูลวิลล่าที่คุ้มมากๆเลยแหละครับที่นี่มีชั้นเดียวนะครับคนแก่ไม่ต้องเดินขึ้นเด็กก็ไม่ต้องกลัวตกบันไดนะฮะบ้านร่มรื่นสไตล์ loft มีส่วนกลางทั้ง outdoor และก็ indoor ด้วยครับห้องน้ำส่วนกลางเนี่ยเขาก็มีให้ด้วยนะฮะพื้นที่ส่วนกลาง indoor เป็นห้องกระจกขนาดใหญ่ไว้ทำกิจกรรมได้หลายอย่างเลยจะกินข้าวด้านในร้องคาราโอเกะเล่นโต๊ะพูลก็จัดกันตรงนี้แหละครับและไอ้สองคนนี้มันทะเลาะอะไรกันเนี่ย โอ้ยพอได้แล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปดูโซนที่พักของเขากันครับโอ้โหคือเยอะมากจริงๆมีห้องนอนมากถึง17ห้องนอนคือห้องนอนเนี่ยมากที่สุดในหัวหินเลยนะครับ นอนตั้งแต่20ถึง60คนได้เลยแล้วจ่ายเริ่มต้นเนี่ยไม่ถึง10,000 บาทครับห้องนอนทุกห้องมีห้องน้ำในตัวด้วยไม่คุ้มก็ไม่รู้ว่าไงแล้วฮะ
อันนี้ก็เป็นข้อดีของที่นี่นะครับก็คือว่าแค่เดินมาข้างๆก็เจอแบบเป็นมินิมาร์ทเล็กๆเวลาซื้อนู่นซื้อนี่กินก็ง่ายสบายไม่ต้องแบบขับรถไปไกลๆ
ก่อนจะไปลงเล่นน้ำเราก็มาวอร์มเสียงร้องคาราโอเกะกันสักเพลง2เพลงครับแล้วก็ไปกันเลยครับผม พูลวิลล่าที่นี่มีสไลเดอร์ด้วยนะครับที่ไหนมีสไลเดอร์เนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันเพิ่มความสนุกขึ้นอีก 50% เลยฮะสำหรับคนที่ไม่ชอบสไลเดอร์ก็มานั่งตรงนี้ครับเขาทำเป็นระบบจากุชี่นั่งสบายๆให้เด็กมาเดินเล่นตรงนี้ก็ยังได้เลยครับและไฮไลท์ที่นี่ก็คือมวยทะเลครับในหัวหินเนี่ยจะมีมวยทะเลแบบนี้แค่4หลังเท่านั้นเองนะครับ
กระทุ้งหอยท่ากระทุ้ง เทผู้ท้าชิงของเราครับดูเนี่ยดูหน่วยก้านดูหน่วยก้านดูแขนขาซะก่อน
นี่กูก็ล่วงแล้วกูว่า
เอาเลยเอาเลยมา ไอ้พลอยเอาเด้ ซ้ายหลักไม่ดีแล้วซ้ายซ้ายซ้าย ซ้ายหลักไม่ดีแล้ว
ยกหนึ่งแล้วเร็วเร็วเร็ว
It's the motherfucking Eagle Double G.
Snoop Dogg.
โอ้หลบได้หรือเปล่า
มีแน่วางมีแน่เร็วๆนู่น นู่นนู่นนู่นแล้วนู่นแล้ว
กูไม่เคยยอมแพ้ใคร กูไม่เคยยอมแพ้
เอาเว้ย เฮ้ย เฮ้ยโคตรเหนียวอ่ะ เฮ้ยโคตรเหนียวอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย
แม่งมีกัดด้วยนี่รอยกัดเต็มๆเลยนี่
เล่นน้ำเสร็จท้องหิวๆเนี่ยไม่มีอะไรดีไปกว่าการได้มากินซีฟู้ดสดๆกับน้ำจิ้มแซ่บๆแล้วล่ะครับ กุ้งหอยปูปลาจัดมาให้เต็มที่เขามีบริการเตาปิ้งพร้อมถ่านให้ฟรีน้ำแข็งถังใหญ่ๆเลยครับกลางคืนอากาศดีไม่ร้อนก็มานั่งกินข้าวกันข้างนอกซะหน่อยกินลมชมวิวเมาท์มอยกับเพื่อนๆใต้แสงจันทร์เลยล่ะครับ ตกดึกเนี่ยก็เอาเกมการ์ดมาเล่นกันครับโอ้โหสนุกมากๆเลยนะครับ
ข้อดีอีกอย่างของบ้านหลังนี้คือว่ามันค่อนข้างใกล้ตัวเมืองมากนะครับ ขับรถมาแค่ประมาณ 10 กว่านาทีเนี่ยก็มาถึงข้างในแล้ว อันนี้เป็นคาเฟ่111 Social Club ครับ
จบไปแล้วสำหรับ Muse Villa หัวหินครับ ใครที่ชอบที่พักคุ้มๆ นอนกันเยอะๆ แถมกิจกรรมครบๆ สไลเดอร์ มวยทะเล โต๊ะพูลคาราโอเกะ ปิ้งย่าง โอ้โห แนะนำเลย Muse Villa หัวหินครับ จัดไปจ้า